ครับวันนี้มาที่บ้านศรีนวล ตำบลสังขะอำเภอสังขะจังหวัดสุรินทร์นะครับ
บ้านโน้นตะเบก
บ้านโนนตะแบกนะครับอยู่ใกล้กับบ้านศรีนวล ตำบลสังขะนะครับ น้ำเต็มท่อนะครับจะเห็นว่าน้ำเต็มท่อ น้ำพุ่งตลอดเวลานะครับไม่มีลดไม่มีเบา ไม่มีอ่อนนะครับน้ำเต็มท่อตลอด นะครับ ตัว submerse เป็นยี่ห้อโจไดนะครับยี่ห้อโจได750 วัตต์ นะครับ โจได750 วัตต์ ทีนี้มาดูการติดตั้งนะครับ มาดูการติดตั้ง ตัว control นะครับตัว control เป็นโจได750 วัตต์เช่นเดียวกันนะครับ การติดตั้งงานมาตรฐานนะครับงานละเอียด เก็บงานสะอาดเรียบร้อยเป็นงานละเอียดนะครับ เห็นไหมครับ โครงเหล็กนะครับเป็นเหล็กกัลวาไนซ์เพื่อป้องกันการขึ้นสนิม นะครับ วันนี้เจ้าของนาก็มี ท่อนะครับเพื่อต้องการความสูงและก็ความแข็งแรงนะครับ แล้วก็ป้องกันอันตรายจากวัวควาย ก็มีท่อมาตั้งให้นะครับ มาตรฐานนะครับแข็งแรง นะครับตัวเหล็กตัวโครงเหล็กจะไม่ติดดินไม่ถึงดินนะครับเพื่อไม่ให้เกิดสนิมนะครับ วันนี้ติดตั้ง3แผงด้วยกันนะครับ3แผงด้วยกัน แผงโพลีนะครับยี่ห้อซันเทค3แผงด้วยกันมาดูด้านหน้านะครับ เนี่ยนะครับ งานสะอาดงานมาตรฐานนะครับใช้ วัสดุในการ ประกอบ แต่ละชิ้นส่วนเป็นวัสดุที่ได้รับมาตรฐานนะครับ อันนี้เป็นด้านล่าง นะครับ ท่อตัวนี้นะครับด้านในจะเป็น สายที่มาจาก submerse ใต้ดินนะครับในบ่อบาดาล นะครับตัวนี้ก็เป็นสาย เก็บสาย ground ลงดินนะครับเพื่อป้องกันฟ้าผ่า นะครับ ส่วนฝั่งนี้เป็นสายที่มาจาก แผงโซลาร์เซลล์ทั้ง3แผงนะครับ ที่อยู่ด้านบน นะครับแล้วก็ ต่อสายเข้าไปยังตู้ เก็บตัว control นะครับ เห็นไหมครับ งานสะอาดงานมาตรฐานนะครับงานเรียบร้อย มาดูน้ำอีกครั้งหนึ่งนะครับ นะฮะน้ำพุ่ง น้ำแรงมากนะครับ3แผงนะครับน้ำแรงมาก submerse ยี่ห้อโจไดนะครับ นะครับน้ำแรงมากนะครับ สนใจอยากจะติดตั้งนะครับ ร้าน PC โซลาร์เซลล์อำเภอศรีขอรภูมิ
เครื่องมันก็คือ
เบอร์โทรศัพท์
ใจหรือว่าเขา
063 903 8065 นะครับ 063 903 8065 รับประกัน 2 ปีนะครับ ร้าน PC โซลาร์เซลล์อำเภอศรีขอรภูมิ รับประกัน 2 ปี
เครื่องก็ต้องลดลง
ถ้าเสียหรือว่าขัดข้องนะครับ ซ่อมฟรีทุกกรณีไม่มีข้อแม้นะครับ
พอดีเลย
ซ่อมฟรีทุกกรณีนะครับ ไม่มีข้อแม้
เพราะว่าปั๊มพวกนี้เนี่ยถ้าเกินไปเกณฑ์
นะครับ รับประกัน 2 ปี งานมาตรฐานนะครับ
จะไม่รู้จะเลย
ดูน้ำอีกทีหนึ่งนะครับ น้ำสวยมาก น้ำสะอาด น้ำดื่มได้ นะครับ อันนี้เป็นเจ้าของนานะครับ เจ้าของนาก็มายืนดูยิ้มนะครับ บอกว่าพอใจมาก นะครับ